สวัสดีครับ ทุกๆคนนะครับ กับอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ เดี๋ยววันนี้บ่ายนะครับ บ่ายเย็นๆเราจะมานำเสนอ ไม้เทพๆกันนะครับผม นะฮะที่กำลังมาแรงนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจาก <laughs> ตัวนี้ชื่อจะจำชื่อยากนิดนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ก่อนเลยนะครับผมเป็นคมคมขวานเขียวนะครับผมคมขวานเขียว เป็นบอนป้ายที่หายากต้นนึงนะครับผมผมจะจำชื่อยากมากครับผม ก็เพิ่งจะนำเข้ามานะครับ เห็นว่า หายากนะครับ ผมเลยเอา อ่าเอฟมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะฮะ คมขวานเขียวนะครับ ผมต้นนี้นะครับ เปิดอยู่ที่พัน สองร้อยบาทนะครับ ผมคมขวานเขียวครับผม บอนป้ายอีกต้นนึงนะครับ ที่สวยนะครับ ผมที่หายากครับผม คมขวานเขียวนะครับ ผม แล้วเดี๋ยวจะมาอ่า เป็นเจ้าปอแก้วนะครับ ผมเจ้าปอแก้วนะครับ เจ้าปอแก้วนะครับกำลังสวยกำลังเก่งเลยครับผม ต้นนี้เปิดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับผมเปิดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับผมไซส์ใหญ่แล้วครับผมนะครับ เจ้าปอแก้วนะครับผมที่ราคาจับต้องได้นะครับผม สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ รองลงมาก็มาที่ บอนกาบเรานะครับต้นนี้นะครับกำลังมาแรงครับผมหายากมากครับผมเป็นพรมณีนะครับผมบอนกาบต้นนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับวันนี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่า แล้วต่อมานะครับผม ต้นนี้ ก็เป็นไม้ที่ผมก็ หามานานแล้วเหมือนกันนะครับก็เลย ม่านเมฆนะครับผมม่านเมฆที่สวยแล้วก็หายากแล้วก็ทำจำนวนออกมาน้อยนะครับม่านเมฆนะครับอันนี้ไปขอแบ่งเข้ามาได้หนึ่งต้นนะครับผม ต้นนี้เปิดให้อยู่ที่นะครับเปิดให้อยู่ที่ สามพันหกร้อย บาทนะครับผมม่านเมฆต้นนี้ครับสวยครับผมนะฮะป้ายประมาณนี้นะครับม่านเมฆครับผม เป็นไม้ใหม่เหมือนกันครับที่มาแรงที่สุดครับตอนนี้ แต่ก็ยังไม่สู้ตัวนี้นะครับ เป็นมณีล้อมเพชรนะครับผม มณีล้อมเพชรต้นนี้นะครับ สี่ใบหนึ่งหลอดนะครับผม สี่ใบหนึ่งหลอดต้นนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผม นะครับ ทักมานะครับต่อรองกันนะครับนะ ต่อมาเป็น อ่า ได้มาใน นามไอ ครับต้นนี้น่าจะเป็น หน้าเมืองนนท์นะครับผม <coughs> หน้าเมืองนนท์ก็ประมาณนี้นะครับต้นนี้เปิดให้อยู่ที่ อ่า ยังไม่เท่าไหร่นะครับเปิดให้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมหน้าเมืองนนท์ต้นนี้นะครับ อ้าวต้นนี้ผมปล่อยแล้วครับผม นะฮะ ตอนนี้นะครับ เขาแข็งแรงแล้วครับผมนะฮะหน้าเทพๆอย่างนี้ วันนี้นะครับ วันนี้ผมเปิดให้อยู่ที่นะครับเปิดให้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผม ใครจะรับไปเลี้ยงนะครับผม นะฮะ สองพันหนึ่งร้อย บาทผมยอมขาดทุนครับผม ให้เลยครับผมต้องยอมรับสภาพนะครับเอ่อตอนนี้เขาแข็งแรงและเก่งขึ้นมาแล้วครับผม สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมณเมืองนนท์หน้าเทพต้นนี้นะครับผม ต่อมาก็เป็นไม้ทีเด็ดนะครับ ของไม้อาจารย์ปอนะครับผม ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นไม้ที่สวยงามนะครับผม เอ่อไม่ใช่เอ่อคล้ายๆซับพูนผลกันแต่ทรงใบไม่ใช่ แต่ที่สำคัญครับ ใบนี้เขามีเชื้อป้ายสีชมพูครับเหมือนมณีล้อมเพชรเลยครับผม ต้นนี้นะครับ ผมเปิดให้อยู่ที่นะครับ อ่าเปิดให้อยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับผมต้นนี้นะครับ เป็นบอนป้ายครับผมนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูการป้ายของเขา เป็นโทนชมพูเหมือนมณีล้อมเพชรเลยครับผม นะฮะต้นนี้ทีเด็ดครับผมให้อยู่ที่ อ่าแปดร้อยบาทนะครับผมนะฮะ ต่อมาเป็นเงินแสนไซส์นี้นะครับ เงินแสนไซส์นี้ ครับ เปิดให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมเงินแสน มีสองไซส์นะครับ เลือกดูนะครับ เป็นบอน สี่ร้อยห้าสิบนะครับ สี่ร้อยห้าสิบเดี๋ยวเราแพ็คให้เลยครับ นะ นี่ก็เป็นบอนของอาจารย์ปออีกนะครับเป็นบอนที่ สวยงามครับผม ลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เปิดให้อยู่ที่ ห้าร้อยบาทครับผมนะครับ นะ ทรงใบชั้นใบสวยครับผม อันนี้เป็น อะไรเนี่ยเป็นบอนป้าย เออ <laughs> ผมลืมชื่อเขา เป็น เดี๋ยวนะครับถ้าใคร แต่ผมรู้แต่ราคาครับผม <laughs> ผมเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดทักมาแล้วกันนะครับผมบอนป้ายตัวนี้นะครับเปิดอยู่ที่พันสองร้อยบาทนะครับผม อันนี้ก็เช่นกันครับผมนะครับเป็นบอนบอนป้ายเชื้อของ นางรากสดนะครับผมเป็นบอนใบไผ่นะครับผม นะเป็นไม้เมล็ดนะครับตัวนี้เปิดให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับผม สวยครับผม นี่ก็เป็นบอนป้ายอีกต้นนึงนะครับผม ก็ไม่ทราบชื่อนะครับใครอยากรับไปเลี้ยงนะครับตัวนี้ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับผม ศิลาหุ้มทองต้นนี้นะครับได้มานะครับถูกหน่อยนะครับแบ่งกันไปครับ ต้นนี้ให้เจ็ดร้อยบาทครับหน้านี้ครับผม ศิลาหุ้มทองให้เจ็ดร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นศิลาเพชรนะครับผมที่ผมผ่าเองนะครับผมศิลาเพชรนะครับผม ก็แม่เขาก็จากไปอยู่บ้านอื่นแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือแต่ลูกครับผม ตัวนี้ให้อยู่ที่ สี่ร้อยบาทนะครับผมศิลาเพชรครับผมกำลังสวยกำลังเก่งเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูอ่า เอ่อเดี๋ยว เอาดูบอน ไซส์ ไซส์ตั้งแม่อีกหน่อยนะครับบอนเทพๆเรานะครับ นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดตู้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวให้ดูมณีล้อมเพชรต้นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้แม่บ้านเปิดตู้ให้นะครับ นะครับ ครับ อ่าเมื่อเช้าเขา ไม่ได้ เข้ากล้องนะครับผม เป็น เทวกรรมลังรักนะครับผม ต้นนี้เล่นติดป้ายนะครับผม ติดป้ายนะครับผมติดแต่ริมขอบนะครับผมลักษณะอย่างนี้นะครับผม นะฮะเทวกรรมลังรักนะครับผม ต้นนี้จะปล่อยให้แบบเบาๆครับผมวันนี้นะครับเทวกรรมลังรัก ต้นนี้นะครับผม นะฮะ เหลืองนี่ไม่ได้เผือกนะครับติดขอบเขียวครับผมนะครับ ต้นนี้ให้อยู่ที่ เอาไปวันนี้ให้ ราคาลงให้เลยนะครับอยากปล่อยให้ครับพี่น้องพี่น้องนะครับ ให้ สองพันสองร้อย บาทนะครับผมเดี๋ยวแพ็คให้นะครับผมเทวกรรมลังรักไซส์นี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นไอ้ คือมาในนามเพชรสุวรรณโชคนะครับผม ครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้เราให้อยู่ที่โอ้ป้ายครับหลอดใหม่เขา ป้ายประมาณนี้นะครับผม ต้นนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับฟอร์มใหญ่แล้วครับผมเขาจะเป็น ตั้งแม่พันธุ์ได้แล้วครับผมนะฮะ อ่า นี่นะครับ อันนี้เป็น เศรษฐีหมื่นล้านนะครับผมเป็นไม้แยกหน่อครับผม เศรษฐีหมื่นล้านเป็นไม้แยกหน่อนะครับผม กำลังโตครับผมนะครับ และที่สำคัญหลอดนี้นะครับ ป้ายแน่นอนครับผมเศรษฐีหมื่นล้านต้นนี้นะครับ ต้นนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม เศรษฐีหมื่นล้านเป็นไม้ใหม่ที่ ค่อนข้างจะหายากอยู่นะครับจำนวนออกมาน้อยครับผมเศรษฐีหมื่นล้าน นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู อ่า ต่ออีกสักหน่อยนะครับนะ อ้าวเป็นในจานหนวดเขี้ยวนะครับ ในจานหนวดเขี้ยวผมผ่าเองนะครับผม ต้นนี้นะครับสวยครับผม แต่ชิ้นใหญ่ครับมันจะมีอยู่สองหน่อครับผม ต้นนี้ให้สองร้อยห้าสิบนะครับจานหนวดเขี้ยวครับผม ตัวนี้เป็นเกศจุฬามณีนะครับผมเกศจุฬามณีก็ไม้โตขึ้นจะสวยงามมากครับผม ต้นนี้ให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบครับผม กำแพงแสนนะครับเป็นบอนที่ว่า หามาได้อีกตัวครับกำแพงแสนต้นนี้ก็อยู่ที่ สามร้อยบาทนะครับกำแพงแสนนะครับผม อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับบอกเรียนบอกคุณผู้ชมตรงๆนะครับเป็นไม้เมล็ดของ อ่า องค์หญิงทอฝันนะครับผม ก็ติดป้ายแล้วครับผมให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับผม ครับอันนี้เป็นมหาเศรษฐีนะครับผม ไม้ลงหัวแล้วครับผมต้นนี้ใครอยาก รับไปเลี้ยงครับผมต้นนี้ให้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ มหาเศรษฐีป้ายต้นนี้นะครับ อ่า อ้าวศิลาหุ้มทองแผงครับผมศิลาหุ้มทองแผงต้นนี้นะครับ อ่าเราให้อยู่ที่ ได้มาถูกก็ให้ถูกนะครับ ให้เจ็ดร้อยนะครับตัวนี้ ครับเจ้าของสวนแบ่งให้มาครับ ก็เดี๋ยวจะมาดู ในตู้ครับผม พริกกับเกลือนะครับพริกกับเกลือฟอร์มใหญ่ๆอย่างนี้นะครับพริกกับเกลือฟอร์มใหญ่ๆอย่างนี้นะครับอาจจะโดนแสงหน่อยนะครับ ให้อยู่ที่หกร้อยบาทนะครับ นะ เท้าลำไพนะครับผมเท้าลำไพสองพันเก้าร้อยนะครับสองพันเก้าร้อยไซส์ใหญ่แล้วครับผม เท้าลำไพนะฮะหลอดใหม่มาแล้วครับผมเท้าลำไพ ตัวนี้ให้ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับวันนี้นะ ก็จะเป็นองคุลิมานนะครับผมเก้าร้อยบาทครับผมองคุลิมานเป็นของไทยแท้โบราณเรานะครับผม เป็นทิพวารีครับผมทิพวารีต้นนี้ฟอร์มใหญ่แล้วครับผม ต้นนี้ให้อยู่ที่ หกร้อยบาทนะครับผม อันนี้เป็น เอ่อ เรนูครับผมยังรุ่นด่างอยู่นะครับยังไม่ไม่ปล่อยครับผม อันนี้เป็น บอนสาย dark เรานะครับผมไม่ทราบชื่อนะครับผม สวยครับผมหลอดใหม่ครับสวยครับ ตัวนี้ให้พันสองร้อยบาทนะครับ ไซส์ตั้งแม่แล้วครับผม เป็นกะลาโหมเรานะครับผม ต้นนี้ให้อยู่ที่ ห้าร้อยบาทครับผม ครับอ่ะเดี๋ยวมาแนะนำตัวนี้ครับ เป็นเพชรเจ็ดสีนะครับผมเพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีใครที่อยากได้แล้วราคาจับต้อง ไม่ถึงนะครับต้นนี้เป็น ไม้ไซส์ตั้งแม่แล้วนะครับผม ป้ายประมาณนี้นะครับผม ครับ เอาไปแค่เคี่ยวหรือทำจำนวนได้แล้วครับผม เพชรเจ็ดสีต้นนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับผมแอบเห็นนะครับแล้วครับ เดี๋ยวจะค่อยๆแย้มให้ดูนะครับ ป้ายเหลืองนะครับผม ครับ สองป้ายอยู่ในต้นเดียวกันนะครับผม ติดป้ายเหลืองนะครับผมต้นนี้ให้อยู่ที่ พันห้าร้อยบาทนะครับผม เพชรเจ็ดสีฟอร์มใหญ่แล้วครับผมเอาไปแค่เคี่ยวผ่าหัวกันนะครับผมทำจำนวนออกมาแบ่งปันกันนะครับผม นะครับพันห้าร้อยบาทนะครับเพชรเจ็ดสีต้นนี้ให้พิเศษนะครับ ศิลาหุ้มทองสองต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อหน้าเทพๆแล้วนะครับ <coughs> ต้นนี้เปิดให้อยู่ที่พันห้าร้อยบาทนะครับไม้แยกหน่อพันห้าร้อยบาทนะครับผม นะครับ นะ อ้าวเป็นมุกดาหารนะครับมุกดาหารไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผม มุกดาหาร ต้นนี้ให้อยู่ที่ อ่ะวันนี้ให้อยู่ที่ เก้าร้อยบาทครับราคาลงให้เลยนะครับ เอาเป็นบอนพวกบอนใบไผ่พวกนี้นะครับ ต้นละห้าสิบบาทนะครับผม นะครับ เอาไปเลี้ยงกันนะครับ นะฮะ แล้ว นี่ครับ เป็น แม่ของหนุมานนะครับผม เป็นนางสวาหะต้นนี้นะครับ วันนี้ให้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับเดี๋ยวแพ็คให้ครับผมนางสวาหะ อันนี้ก็ ราคาลงให้เลยครับวันนี้ นะครับแบบเหมาๆเลยครับในจานโหนดเขี้ยวนะครับตอนนี้ให้เก้าร้อยบาทนะครับไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่แล้วครับผม นะครับ เดี๋ยวจะมา โปรโมชั่นให้อีกนะครับ นี่ครับผม เป็น พวก เพชรสุวรรณโชคลุ้นด่างนะครับผม นี่นะครับลองเลือกดูนะครับผม นะทักมานะครับต้นละร้อยบาทนะครับผม เพชรสุวรรณโชคลุ้นด่างนะครับบางต้นก็มีแอบด่างนะครับผม ก็เดี๋ยวเราให้ไปนะครับต้นละร้อยแล้วครับผม นะฮะ ก็อันนี้ก็ บอนใบไผ่แล้วนะครับ ห้าสิบบาทครับผม นะ ลูกไม้นะครับหนึ่งร้อยบาทครับผม นี่ครับบอนใบไผ่สวยครับห้าสิบบาทนะครับ นะฮะ นี่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนะครับเดี๋ยวผม อ่าให้ดูอีกครับ อ้าวนี่ครับ เดี๋ยว วันนี้โปรโมชั่นให้อีกนะครับ นี่นะครับ เป็นเพชรพันล้านนะครับ ต้นละห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวดูไซส์นะครับต้นละห้าสิบบาทแล้วนะครับ ต้นละห้าสิบบาทนะครับผม นะแล้วเราให้นะครับไซส์นี้เราให้สามกระถางร้อยนะครับถ้าใครจะเอา สามกระถางร้อยนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับพี่น้อง อย่างไก่ตัวงามก็สามกระถางร้อยนะครับเนี่ยนะครับกัดสีอย่างเงี้ยครับ ใครไว้ใครได้นะครับอ่าเนี่ยผมรวมให้เลยนะครับ อ่าเลนมีต้นหนึ่งครับต้นละห้าสิบบาทนะครับผม นะฮะอย่างหัสเดชะนี่ก็สามกระถางร้อยนะครับ อันนี้เป็นในพวก เอ่อถมยาปะแป้งแล้วนะครับผม ต้นนี้ก็สามกระถางร้อยนะครับผม อ้าวนี่ครับ เอ่อเขาเรียกว่า ไอ อะไรหงเหินนะครับหงเหินตัวนี้ก็ห้าสิบบาทครับผมนะ ก็ทักไลน์มาครับ ศูนย์เก้า สี่นะครับเจ็ดสองเก้า สี่สามแปดห้านะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม นะฮะอัษฎาวุฒิบอนสีครับผม ขอบพระคุณมากครับผมสำหรับวันนี้ครับ ครับสวัสดีครับ